แล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยไปทดสอบกันนะครับผมกับเจ้าตัว Dad Audio Special Active DI Box X48 ตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับผมนี่ปออินยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Polaverse นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมากับเจ้าตัว DI นะครับผมซึ่งเจ้าตัว DI ตัวเนี้ยโอ้ผมว่าจริงๆ เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งมันเป็นผลงานของคนไทยด้วยนะครับผมกับเจ้าตัว Dad Audio ตัวนี้นะครับผมซึ่งฟีเจอร์เนี่ยก็มีหลากหลายมาก แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็น DI นะครับผมประเภท Active นะครับโดยที่เขาก็มีเป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมขึ้นมาที่ใช้ในการแก้ปัญหา แล้วก็ใช้ในการเล่นสดได้แบบดีมากๆ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็น Active DI Box ซึ่งสามารถที่จะใช้เป็นไฟแบบ Center Negative นะครับผมนี่เลย 9 โวลต์ถึง 18 โวลต์ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับเป็นไฟ phantom ก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับผม แล้วก็มี 1 Input นะครับผม แล้วก็ 1 Through ก็คือสามารถที่จะส่งที่เป็นแบบสัญญาณแบบเพียวๆ ที่แบบว่าไม่ได้โดนเอาเถิดอะไรเลยเนี่ย ส่งไปเข้าตู้แอมอะไรพวกนี้ก็ยังได้อีก แล้วทีนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ utility ซึ่งสามารถทำได้หลากหลายเนี่ยเจ้าตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือสามารถที่จะกลับเฟสได้นะครับผม ซึ่งการกลับเฟสเนี่ยถ้าให้อธิบายแบบเร็วๆรวบๆเลยเนี่ย เช่นถ้าเกิดว่าเราเสียบเบสเข้าไปนะครับผมแล้วเราต่อเป็น DI 1 แล้วก็ต่อ through เนี่ยไปเข้ากับตู้แอมพอถึงเวลาแล้วเนี่ยสัญญาณมันจะมีการเหลื่อมกันนิดหน่อยอะไรประมาณนี้พอมันเหลื่อมกันมันอาจจะเกิดการ phase cancellation ได้ ซึ่งเราก็จะใช้เป็นเจ้าตัว toggle switch ตัวนี้ในการปรับกึกนะครับผมเราก็จะสามารถที่จะกลับเฟสได้ ซึ่งมันก็จะไม่ทำให้เกิด phase cancellation หรือเสียงวูบๆหายไปได้ ทีนี้ในสวิตช์ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ground lift ground lift ก็คือใช้ในการช่วยเรื่องของเสียงจี่ที่เกิดจาก ground loop รวมกันอะไรประมาณนี้ก็เราก็สามารถที่จะช่วยได้อีกหนึ่งอัน แล้วมันก็จะมีเป็น3 band EQ นะครับผมรวมถึง pad ที่เอาไว้ใช้ในการลดสัญญาณได้ แล้วก็เป็นสวิตช์เป็น bright switch ซึ่งมันทำงานเนี่ยเจอกับ multi effect เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไอ้เจ้าตัว Max Pedal เนี่ยนะครับผม X48 Special Active DI Box เนี่ย โดยการที่ใช้เนี่ยต่อมาจากไอ้ตัว Hotone Ampero 2 Stomp นะครับผมโดยที่ผมใช้เป็นกีตาร์ของเองนะครับผมซึ่งใส่เป็น Pickup Seymour Duncan เอาไว้นะครับเดี๋ยวได้ Pick Master 8นะจ๊ะ ไปจ้ะ ทีนี้สมมุติว่า sound ที่เราเซตมาเนี่ยมันแอบแบบยังไม่ค่อยถูกใจ เราแอบปรับได้แบบเร็วๆได้ตรงนี้ได้อีกนะฮะ โดยที่เราจะมีสวิตช์ตรงนี้ก็คือว่าจาก flat เนี่ยให้มัน bright ขึ้นได้อีก ก็เป็น subtle อ่อนๆ คือจะไม่ได้เหมือนเสีย character มากอะไรเงี้ยครับ ซึ่งทีนี้เราสามารถจัดการย่าน low mid high ได้นะครับผม ซึ่งการอยู่ตรงกลางเนี่ยก็คือจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปทางขวามันก็จะกลายเป็นการเพิ่มย่านนะฮะ สมมุติเรามาลองดู ตอนนี้ผมจะรู้สึกว่าผมอาจจะอยาก boost ขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้เรามาดูย่านเสียงกลาง โอเค ทีนี้เรามาดูเสียงแหลมกันบ้างนะฮะ นอกจากนั้นเราก็จะเป็นมี pad ด้วย pad ก็คิดง่ายๆว่ามันเป็น Master Volume ที่มันเอาไว้ใช้ลดความดังแล้วกันนะฮะ สมมุติถ้าเกิดสัญญาณมันมาแรงไปอย่างเงี้ยเราก็ใช้ลดได้ ซึ่งอย่างที่ผมได้ลองว่าให้เพื่อนๆฟังไปว่าผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าสมมติว่าเราเซตอะไรเอาไว้แล้วอ่ะแล้วก็ในเป็นเหมือนพวกแบบ multi effect ของเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นมีเหมือนพวกแบบ master effect ที่เอาไว้ใช้คุม EQ คุมอะไรได้ใช่ป่ะไอ้เจ้าตัว DAD Audio ตัวนี้มันก็สามารถช่วยในการปรับจูนนิดๆหน่อยๆได้อะไรเงี้ยก็คือแทนที่ว่าเราจะต้องไปหา EQ มาอีกชุดหนึ่งหรือว่าจะส่งไปให้เป็น Sound Engineer เลยหรืออะไรประมาณนั้นเราก็อาจจะจัดการที่ตัวเราเองก่อนเบื้องต้นได้ แต่นั่นมันยังไม่พอครับผม เพราะว่าผมก็เกิดสงสัยว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเป็นคนเบสเนี่ย เขาจะต้องการเป็นแบบ DI ไว้ต่อตรงเข้าแบบมิกเซอร์เลยอย่างเงี้ย แล้วเจ้าตัว EQ พวกเนี้ยมันใช้งานได้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมจะใช้เป็นเจ้าตัว GNL นะครับผม L 2000 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะทำการปิดเป็น preamp ของมันนะครับ เพื่อให้ได้เป็น feel เหมือนแบบ passive นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละย่านเนี่ยมันเอฟเฟกกับเบสยังไงบ้างนะฮะ โอเค ก็ย่านเบสก็เป็นย่านแบบเนื้อลึกๆ ก็ถือว่าใช้กับเบสถือว่าค่อนข้าง work ระดับหนึ่งนะ ทีนี้เรามาดูย่านกลางกันดีกว่า ย่านกลางเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงกลางต่ำอยู่ดีประมาณแบบ200 300อะไรประมาณนี้นะฮะ มันสามารถช่วยเพิ่มเนื้อเพิ่มอะไรของเบสได้ระดับหนึ่ง ทีนี้ย่าน high กันบ้าง โอเคย่านไฮก็จะเป็นเหมือนแบบยกขึ้นมาทั้งหมดอะนะฮะ แล้วก็จะไม่ได้เหมือนแบบคมจิกขึ้นมาเลย ก็รู้สึกว่าใช้งานได้แบบ ถึงแม้ว่ามันขึ้นว่าบวก 12 จริงๆอะแต่ว่ามันไม่ได้ให้ความรู้สึกเยอะขนาดเหมือนแบบบวก 12 เดซิเบลหรืออะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับผมราคาอยู่แค่ 2,980 บาทเองก็สามารถที่จะกดตามลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับผมไปติดต่อหาซื้อกันได้ที่ Dad Audio นะครับผมซึ่งผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ขอขอบคุณทาง Dad Audio ไว้ด้วยนะครับผมที่ส่งมาเอาไว้ให้ใช้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆอ่ะผมมองว่าไอ้เจ้าตัว Special Active DI Box ตัวเนี้ยโดยรวมแล้วสำหรับผมอ่ะมันมีความเป็น utility box คือมันเอาไว้ใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของสัญญาณมากกว่าอะไรประมาณนี้โดยที่รวมเรื่องของ EQ แล้วก็รวมพวกกับ Phase Inverter รวมพวก Ground Lift อะไรพวกนี้เอาไว้ให้ใช้หรือแม้กระทั่งแพดที่เอาไว้ใช้กันว่าแบบเฮ้ยเสียงสัญญาณมันแบบยิงออกมาแล้วมันแรงเกินไปอะไรเงี้ยมันก็คือสามารถที่จะใช้แก้ปัญหาได้ตัวที่ระบบไฟก็สามารถที่จะรับ Phantom Power ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้ ก็เลยแบบจริงๆแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยโดยหลักๆแล้วมันน่าจะเป็น utility tools มากกว่าแหละที่สามารถที่จะใช้งานในแง่ของการแก้ปัญหาเรื่องของสัญญาณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปได้ตามลิงก์ข้างล่างนะครับผมไม่ใช่ว่าที่ผมป๊อปไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย 2,980 บาทเองใช้เถอะ